สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในอินทผลัมตากแห้งค่ะ อินทผลัมเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลย แต่บางคนจะมีปัญหาว่าซื้ออินทผลัมมาเนี่ยมันจะฝาดบางลูกก็ฝาดบางลูกก็หวาน มันจะมีวิธีการกินต่างๆมากมาย เพื่อที่จะแก้ปัญหาฝาดนะคะ แต่วิธีการนี้แก้ได้เลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าทำอย่างไร อย่างแรกเลย ให้เราตั้งหม้อใส่น้ำลงไป จากนั้นก็ต้มน้ำเลยค่ะ ต้มให้น้ำเดือดจัดๆเลย เมื่อน้ำเดือดจัดๆแล้ว เราก็นำอินทผลัมลงไปต้มค่ะ ใช้เวลาต้มอยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีค่ะ ก็เลือกเอาเลย บางคนก็ หนึ่ง นาที บางคนก็ ยี่สิบ วินาทีนะคะ ตามสูตรที่ไปดูมาค่ะ แต่วันนี้แอดมินจะใช้เวลาอยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีค่ะ ต้มเพื่ออะไร หนึ่ง ต้มเพื่อลดความฝาดของอินทผลัม สอง ต้มเพื่อฆ่าเชื้อโรคค่ะ เวลาเอาไปตากเนี่ยอาจจะเกิดเชื้อราได้ หรือว่าจะมีฝุ่นมีต่างๆนะคะ ก็ต้มเอาออกให้หมดไปค่ะ วันนี้ก็จะใช้อินทผลัมอยู่ที่สองสี มีสีเหลือง แล้วก็สีม่วงค่ะ แอดมินก็จะต้มอยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีทั้งสองสีเลยค่ะ บางคนก็จะบอกว่าความฝาดของอินทผลัมต้องแก้ด้วยวิธีเดียวเท่านั้นเลย ก็คือนำไปต้มแล้วก็นำไปตากแห้ง กินแบบตากแห้งก็จะลดความฝาดของอินทผลัมเลยค่ะ ก็คือเลือกที่จะไม่กินสดนะคะ ไปกินแห้งแทนค่ะ เมื่อต้มครบแล้ว ยี่สิบ วินาทีก็นำเอาขึ้นมา ใครจะน็อกน้ำเย็นด้วยก็ได้ หรือว่าใครจะไม่น็อกก็ได้ นำไปแขวนเลยก็ได้ ตากแขวนเลยนะ หรือว่านำไปแกะเอาออกนำไปแกะเอาออกแล้วก็นำไปใส่กระด้งตากก็ได้ เวลาในการตากก็แล้วแต่แดดนะคะ ถ้าแดดดีๆก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะ ก็จะใช้เวลานานนิดนึงค่ะ แล้ววันนี้แอดมินก็จะเลือกที่ตากในกระด้งนะคะ ก็จะแกะออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเช็คดูด้วยว่าถ้าเกิดว่าเขายังมีฝุ่นอยู่ยังติดอยู่ก็เลือกที่จะเช็ดเช็ดออกนะ แล้วก็นำไปตากค่ะ บางคนก็จะเลือกใช้วิธีการอบก็ได้นะคะ อบก็จะไวมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเครื่องอบก็ใช้วิธีการตากได้เลยค่ะ แอดมินก็จะใช้วิธีการตากนะคะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเมื่อครบแล้วนะคะ ตัดภาพมาดูครบแล้วตากอยู่ที่ เจ็ด วันค่ะ ก็จะได้มาหน้าตาเป็นแบบนี้ สามารถรับประทานได้เลยค่ะ ก็จะมีรสชาติที่หวานๆชุ่มฉ่ำนะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปวิธีการทำอินทผลัมตากแห้ง ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า